Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
ทีมฟุตบอลทั่วๆไปอาจจะเล่นกันแค่ 11 คน แต่สำหรับบอรา NARA UTD ทีมนี้ พวกเขาได้ผู้เล่นคนที่ 12 ที่คอยเชียร์อยู่ข้างสนาม ทำให้ทุกๆชัยชนะมันเกิดขึ้นเพื่อคนทั้งจังหวัด
ไม่เคยยอมแพ้ ด้วยวิญญาณนักสู้แห่งลุ่มน้ำบางนราจงจำไว้ว่าข้าคือนารายูไนเต็ด